สวัสดีครับมื้อนี้สิพาเบิ่งถ้ำพุทธสอนนะครับ เบิ่งครับทางเข้า ถ้ำพุทธสอนเบิ่งผมอ่านตัวหม้องนี้ก่อน ที่บำเพ็ญ มรธรรมพระภาวนาสุตาธิรัตน์ หลวงพ่อชอบ พระเจ้าอาวาสวัดพิชโสภาราม เป็นศาลา หม้องเพิ่นปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะเป็นถ้ำเข้าไปเบิ่งดูบาดนี้ ประตูมันคือเฮ็ดงามแท้ เพิ่นเปิด เพิ่นเปิดอยู่เดะจันทร์ถึงอาทิตย์เนาะแปดโมงถึง ห้าโมง ไปเข้าไปเบิ่งกันครับ โอ้ย คือกงไม้หลายข้างใน ป๊าดมางามแท้ เบิ่งครับ เฮ็ดแบบเป็นถ้ำเลยตัวนี้ นี่ครับ ป๊าด ผมคนพื้นที่แท้ๆเดะแต่ว่าผมก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเดะ ผมเห็นอยู่ตอนเพิ่นสร้างแต่กี้ เข้าไปข้างในครับ อันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบจำลองภูเขานะครับ แต่ว่าบ่แม่นภูเขาจริงๆดอก สร้างขึ้นแบบจำลองขึ้นมานะ ผมก็คนพื้นที่แถวนี้แหละ แต่ว่าผมก็บ่เคยเข้ามาเนาะ โอ้ยเพิ่นคือเฮ็ดงามแท้ครับ นี่ครับทางเข้า อื้อหือ อิหยังนี่ โอ้มันเขียนป้ายพุทธสอนเนาะ ขึ้นไปเบิ่งกันครับ เบิ่งมุม เพิ่นติดป้ายหยังไว้น้อเนาะ อย่าน้อยใจที่มาหาไม่พบ มิใช่หลบหนีหน้าไปไหนๆ มีธุระจำเป็นจึงต้องไป โอกาสใหม่ วันหน้าค่อยมาเจอ วัดพิชโสภาราม อื้อหือ เดี๋ยวเบิ่งมุมนี่ครับ มุมนั่งเล่นนะหม้องนี้ เป็นตาเย็นดี นี่มีประตูทางเข้านำตั่วนี่ นี่ครับ เป็นถ้ำย่อยเลย เดี๋ยวจั่งเข้าไปเนาะครับเนาะ มาเบิ่งมุมทางฝั่งนี้ก่อน เบิ่งครับประตูทางเพิ่น ประตูถ้ำ จริงๆแล้วผมก็บ่ได้เข้ามาดอกครับ นี่เป็นงานกฐินเพิ่นเนาะ ก็เลยได้ลองเข้ามาเบิ่ง ขอเชิญร่วมนมัสการหลวงพ่อโชค รอยพระพุทธบาท ตัวนี้บ่ครับรอยพระพุทธบาท ไป โอ้ นี่ โอ้ เบิ่งดูครับ อยู่ในถ้ำเลยครับเนี่ย นี่คือรอยพระพุทธบาทครับ นี่ครับ เป็นประตูด้านมาแล้วก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ รอยพระพุทธบาท โอ้ หม้องนี้ก็งามนะ ป๊าด อ่ะ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ นี่เข้าไปเบิ่งข้างในครับ ตัวนี้ โอ้ ถ้ำข้างในครับ มางามแท้เดะ ป๊าด ข้างบนเป็นย้อยนะครับ เป็นย้อย
พระก่อนจะละเมา
จำลองเลยครับ จำลองขึ้นมา
กราบพระก่อนเร็ว
ป๊าด ขนาดผมเป็นคนพื้นที่ผมยังบ่เคยเข้ามาเลย อื้อหือ ข้างในครับ โอ้ ป๊าด งามขนาดเลย ผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
อันนี้ยังอยู่ไกลตัว
<laughs> ขนาดอยู่แถวๆนี้ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ โอ้ งามครับ โอ้ ตัวนี้ข้างข้างนี่เป็นห้องน้ำเนาะครับ ห้องน้ำ อืม น่าเที่ยวครับ ข้างบนมันจำลองได้งามขนาดเลย เป็นย้อยเป็นหยัง นี่เป็นรูปหลวงพ่อใหญ่เราเนาะ อันนี้เป็นรูปพระเจ้าเจ้าอาวาสปัจจุบันครับ หลวงพ่อชอบนะ
เขาไปเฮ็ดหยังลวงเอาเฮ็ดหยังของเพิ่นน่ะเออออกมาไปลูกออกมา อย่าลวงหน้าลวงหลังมันบ่ดีเด้ถอยออกไปอย่าเล่นดูมาปรับหลาย
งามงามงามเลยครับ เดี๋ยวพามาอีกห้องหนึ่งนะครับเนาะ ห้องห้องทางนี้ครับ อืม โอ้ ห้องนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นครับ แต่ก็งามคือกัน อ่ะ เรามาเบิ่งหม้องนี่แหละครับ ที่อนุญาตสิขอไหว้เพิ่นคือกันแหล้วครับ เพิ่งเข้ามากันเป็นครั้งแรก นี่แหละครับ ถ้ำพุทธสรของวัดพิชโสภารามเรา คันมีโอกาสก็ลองมา มาเล่นมาเที่ยวมาเบิ่งเด้อครับ ผมว่าก็อาจจะเป็นหม้องท่องเที่ยวของเขตเราอีกหม้องหนึ่งก็ได้หม้องนี้ ผมว่างามนะ ให้ทุกคนมาลองลองนะครับ ของดีบ้านเราเดะนี่